ไปไหนอ่ะคุณเบลไปไหนอ่ะ
พี่เบลอยู่ข้างบนพี่เบลอยู่ข้างบนค่ะใช่
อ๋อเหรอ อ่า คุณจะคุณใช้งาน คุณใช้งาน เด็กเหรอให้มาจกปูนอ่ะฮะ
ไม่พาวจบเอง
อ๋อเหรอไหนเย้ตึงว่ะตึงตึงตึงว่ะตึงวันนั้นวันนั้นพี่มายืน
เอ๊ะ
อุ้ย
จกกับเขาอ่ะประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะเขายังไม่ได้สักถุงอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
เดี๋ยวนี้พี่เบลเขาทีเดียวนะพี่ซื้อ
ใช่เหรอเขาเขาเซียนจัดเลยเหรอโอ้ย
ใช่ เขาบอกแบบมือเดียวอ่ะมือเดียวอ่ะ
ไอ้วันนั้นแกล้งจกไม่เป็นหรือเปล่า
อ๋อทำตัวใส่ซื่อเหรอแบบตกผู้ชายเหรออ่ะมันเป็นมารยาเหรอน่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวให้ตาย นึกว่าทำไม่เป็นตั้งแต่แรก
ไม่ทำไมเป็น อย่างอื่นอะเป็น
อะหมายถึงอะไรอ่ะ ไอ้นี่หมายถึงอะไรอ่ะ
หึ
อะไรอย่างอื่นเป็นครับ ฮะ เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกเจ้าพาวอายุเยอะละฟังได้เจ้าพาวอายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสาม
โอ้ยยี่สิบสามโอ้วัยกำลังเรียนรู้เยอะเลยไม่เป็นไร ทำอะไรนะคุณ
หึ
ทำอะไรนะ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยครับเมื่อกี้เบลบอกว่าอะไรอย่างอื่นเป็น
เออก็ทำอะไรเป็นน่ะ
ขับลงขับรถอะไรเงี้ย
อ๋อ โล่งอกไปนึกว่า นึกว่าไอ้นี่ <laughs>
ไม่คืออะไรคือมาหาสามนาทีสุดท้ายก่อนรีเงี้ยเหรอ
อ้าว
นะ
สามนาทีก็มีค่าปะไม่ว่ากี่นาทีแค่มหากรรมมันก็ดูมีค่าแล้วปะ ถูกเอาพูดเดี๋ยวถูก
ถูกครับถูกถูกถูก <laughs>
<laughs> เอาเปล่าเลขกระเป๋าเลขอะไรฮะกระเป๋าเลขอะไรเอากระเป๋าเลขอะไรหนูกระเป๋าเลขอะไรลูกฮะ
ไม่เอาแล้วพี่เธอให้มาแล้วอะ
เอา แม่ชอบจริงๆเลยเวลาเอาพาวอยู่ด้วยบ่อยๆนะชอบจริงๆเลย
ไม่ บางตัวเองมีกี่บาทอะโอนให้เขาอะอะ
เอาเยอะครับเยอะครับ รวยจัด
เยอะเหรอเออหกสี่เก้าครับ
เอาไม่เอาเดี๋ยวนี่เอานี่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 จะเลื่อนขั้นเป็นลูกแล้วไงโอนให้ได้ไงโอนให้ได้บ่อยไง มาเป็นเอางี้ดีกว่าถ้าอยากได้เงินก็มาเป็นแม่สิ
ใช่พี่เบล ถูกครับ
ถูก
โอ้ยเงิน
ถูก
ถูกครับถูก
เงินเงินซื้อ
ถูกครับ
เงินซื้อไม่ได้หรอกครับถ้าไม่มากพออะ
โอ้โห เท่าไหร่ว่ามาเลย เท่าไหร่ ฮะจะเอาชอบมากอยากได้เท่าไหร่เดี๋ยวขายทุกอย่างทิ้งหมดเลย หลงผู้หญิงจัดไม่ต้องมีแล้วเงินอะ เท่าไหร่ ว่ามากี่ตังค์หามัดหามัด
ไม่คือตอนนี้มีในบัญชีเท่าไหร่
เจ็ดหลัก
แต่หลังนี่คืออะไรเก้าล้านเหรอ
อ่ะก็จะมันก็ มีสินทรัพย์เยอะกว่าก็คือไม่อยากอยากใช้ตังค์เมื่อไหร่ก็ค่อยเอาสินทรัพย์ไปขาย เอางี้เท่าไหร่พูดมาเท่าไหร่ หาเอามัด
ไม่เรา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 ไหวเท่าไหร่เราไหวเท่าไหร่
สุดซอย
ฮะเราเราไหวเท่าไหร่
เสนอเสนอมาเลยเคาะมาเลยราคา เหมา
ไม่คือคือคุณมีทรัพย์สินอะไรขายเนี่ย ทั้งตัวเห็นอยู่แต่หมูเนี่ย
อาร์แปดดูคาตี้หมูเทสลา ฮาคุโช รถมอส เยอะอะหลายอย่างอะ
คือจะขายหมดเลยเหรอ
ก็ใช่ไงสุดซอย เพื่อผู้หญิงคนหนึ่งทำได้อยู่แล้ว ทิ้งทุกอย่างเพื่อผู้หญิงเนี่ยแหละสโลแกนชีวิตเติร์ก เท่าไหร่ฮาวมัด
ไม่ไม่ไม่น่าไม่น่าพอที่พูดมาเมื่อกี้
โอ้
อุ้ย
แพงยังอะฮะ พาว
จริงพี่เบลลดหน่อยลดหน่อยลดหน่อย
เออ
<laughs>